คุณผมกลับมาแล้ว
อ้าว แม่มาด้วยเหรอคะ มาค่ะ
ใช่ครับที่ผมพาแม่มาด้วยวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะพาแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเราที่เราจะไปกันสองสามวันนะ
อ๋อ ตรงว่าดีเลยนะคะ แม่จะได้พักผ่อนด้วย
อ๋อแล้วเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยยังไงผมฝากคุณพาแม่ไปซื้อเสื้อผ้าสักสองสามชุดเลยนะพอดีเสื้อผ้าแม่เขาเก่ามากเลยอะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะพาแม่คุณเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าเอง
ขอบคุณมากครับงั้นยังไงผมฝากคุณดูแลแม่ด้วยนะที่บริษัทผมยุ่งมากเลยตอนนี้ แม่ครับยังไงเนี่ยแม่ขาดเหลืออะไรก็บอกตองได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมจะกลับมาทำอาหารให้แม่กับตองกินเองนะ
บิ๊กขับรถดีๆนะลูกแม่เป็นห่วงบิ๊กนะ
ได้ครับแม่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะแล้ว
ไปก่อนนะ
ฉันกับบิ๊กจะไปเที่ยวกันสองคนเนี่ย แม่จะไปเป็นก้างขวางคอทำไมฮะ แล้วดูสภาพเสื้อผ้าแม่สิสกปรกขนาดนี้ยังจะกล้าขึ้นรถฉันเนาะ ฉันไม่เคยรู้สึกดีสักครั้งเลยนะที่แม่มาขึ้นรถฉันเนี่ย
เอ้า กุญแจรถอยู่ไหนวะเนี่ย สงสัยอยู่ในบ้านแน่ๆเลย
ตอง ตองเป็นอะไรลูก
ตอนนี้บิ๊กไม่อยู่เนี่ย ฉันก็ไม่อยากจะคุยกับแม่นักหรอกนะ แถมยังต้องมาพาคนแก่ๆไปซื้อเสื้อผ้าแก่ๆอีก
ตอง ทำไมตองทำแบบนี้อะลูกเดี๋ยวแม่จะโทรหาบิ๊กเดี๋ยวนี้เลย
นี่แม่จะทำอะไร อยากจะมีปัญหากับฉันนักหรือไง
ตอง แม่ไม่อยากมีเรื่องกับตองหรอกนะ
แม่อย่ามาทำตัวฉลาดกับฉันนะ ฉันรู้นะว่าถ้าฉันไม่อยู่เนี่ย แม่จะไปบอกเรื่องนี้กับบิ๊กใช่ไหม
ตอง แม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะลูก
แล้วดูสภาพเสื้อผ้าแม่สิ ทั้งเก่าทั้งสกปรกเนี่ย ไม่รู้จะซักยังไงให้มันสะอาดขึ้นเลย เอ้า คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
บิ๊กบิ๊กอย่าทำแบบนั้นเลยนะลูกมันไม่ดี บิ๊กใจเย็นๆนะลูก
ใจเย็นอะไรครับแม่ ผมเย็นไม่ได้หรอกครับ ทำไม เสื้อผ้าแม่ของผมเก่าแล้วมันทำไม มันไม่ได้สกปรกเหมือนจิตใจของคุณหรอกนะ เวลาคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยผมคอยช่วยเหลือคุณตลอดคุณอยากได้เท่าไหร่เนี่ยผมก็เอาให้คุณตลอด
คุณ คุณช่วยแม่ฉันด้วยนะ แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลอะ
นี่ คุณมีอะไรใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆพูด
แม่ฉันป่วยเข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดอะคุณต้องช่วยแม่ฉันด้วยนะคะ นะคะ
คุณใจเย็นนะคือ คุณไม่ต้องขอร้องอะไรผมเลยอ่ะยังไงผมก็ต้องช่วยคุณอยู่แล้วเพราะยังไงเนี่ยแม่คุณก็เหมือนแม่ผมหยุดร้องไห้แล้วเราไปหาแม่กันนะครับ
คุณจะช่วยแม่ฉันจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ด้วยความยินดีแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจะจัดการให้หมดเลยนะคุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแหละ
คุณคะ นี่แม่เนี่ยก็อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะหมอบอกว่าอีกวันสองวันเนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ
โอ้ย แม่อาการดีขึ้นเนี่ยผมสบายใจมากๆเลยนะครับ
งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะเราพาแม่ไปเที่ยวกันดีไหมคะเผื่อแม่เนี่ยจะได้มีความสุขแล้วก็จะได้ไม่ป่วยอีก
อ๋อ นี่คุณได้เลยนะอยากไปไหนเนี่ยผมจะพาไปทุกที่เลยไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้แม่ผม แม่ของผมเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณลำบากใจเลยสักนิดเดียวทำไมคุณถึงทำกับแม่ผมแบบนี้อะฮะ คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่คุณทำ มันจะทำให้แม่ผมเสียใจมากขนาดไหน
บิ๊ก แม่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องห่วงแม่เลยค่อยๆคุยกันนะลูก เป็นพ่อแม่เลยที่ทำให้พวกแกสองคนต้องทะเลาะกัน
คือคือ
นี่คุณหุบปากไปเลยนะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ ผมว่าคุณเอาเวลาที่จะมาพล่ำกับผม ไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมจะหมดความอดทน กับคนอย่างคุณ
แต่ฉันเป็นเมียคุณนะนี่คุณจะมาไล่ฉันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ผมจะทิ้งคุณ เรื่องที่คุณทำวันนี้ มันใหญ่เกินกว่าที่ผมจะให้อภัยคุณด้วยซ้ำออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยรีบไปเก็บข้าวของเหล่านี้เลยนะ
ได้ รีบมาตามง้อฉันแล้วกันนะ
ได้ออกไปเลย รีบไปให้ไวเลยนะ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ ทำให้แม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ผมขอโทษจริงๆครับผมมันเป็นลูกที่ไม่ดีเองอะแม่ผมสัญญานะครับว่าต่อจากนี้ผมจะเป็นคนดูแลแม่เอง แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
บิ๊กลูกแม่ก็รักบิ๊กนะ
คนที่เราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยต้องเป็นคนที่รักเราและพ่อแม่ของเราเช่นกัน